สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูจิวจะพานักเรียนมาเล่นเกม เล่นคำทายจากแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 160 ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย จากพยัญชนะและรูปภาพที่กำหนดให้นี้นะคะ ให้นักเรียนทายว่าสำนวนไทยปริศนานี้คืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย คำตอบก็คือ อมพระมาพูด หมายถึง พูดโดยอ้างพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประกอบเป็นพยานเพื่อให้น่าเชื่อถือ คำตอบก็คือ ดินพอกหางหมู หมายถึง งานหรือหนี้สินเป็นต้นที่ค้างค้างพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ต้องลำบากหรือยุ่งยากเดือดร้อน และคำตอบก็คือ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง หมายถึง ทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือคนมั่งมีโดยไม่คิดถึงกำลังทรัพย์ตนเอง และคำตอบก็คือ หวานเป็นลม ขมเป็นยา หมายถึง คำชมมักไร้สาระทำให้ลืมตัวขาดสติ แต่คำติมักเป็นประโยชน์ทำให้ได้คิด และคำตอบก็คือ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด หมายถึง มีวิชาความรู้มาก แต่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนไม่ได้